เรามีเยอะนะเนี่ย เข้าทางไหนวะ
เดี๋ยวให้แฟนทำก่อน จ้า
เราไม่มีคนละครึ่ง แต่เราใส่เงินเข้าไปแล้ว 2,000 แต่มันไม่
น้ำส้มโอจ้า
สู่ตลาดใหม่ ผ่านสินค้า GI เชียงรายแบรนด์ และ Well Name สำคัญในงานเชียงรายพรีเมียมมาร์เก็ตค่ะ
ท่านผู้
แสงทองร่ำไร ว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์
ศีล ให้โลกยิน ตอนวันทา ครูผู้สอน ใต้หัวโขน ครอบไว้ไม่รู้ว่าใครข้างใน กี่พันปี ส่งเกื้อหนุนตอนวันทา ครูผู้สอนผู้
Three, two, one. ขอเสียงปรบมือดังๆ ด้วยครับทุกท่านฮะ เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วครับ กับกิจกรรมส่งเสริมและสร้างภาพลักษณ์สินค้าคุณภาพจังหวัดเชียงราย สู่ตลาดใหม่
Right now, we have opening for Chiang Rai Premium Market, the project of Chief of Government Offices and all entrepreneur units and this